สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะ ลูกน้ำเองค่ะ อ่า วันนี้ก็มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้ว ก็จะบอกว่าน้ำมาเป็นคนที่มีปัญหาแบบว่าจุดด่างดำบนใบหน้าใช่ไหม ริ้วรอยอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบใบหน้าหมองคล้ำ ก็แบบทานหาคอลลาเจนแบบทานไปหลายตัวแล้วนะคะ จนสุดท้าย ถอดถอดใจแล้ว แล้วก็มาเจอคอลลาเจนอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งรู้สึกแบบตอนนั้นราคามันเออพอซื้อได้เนาะ ราคาเบาๆ ก็เลยซื้อมาลองทานดู ก็ปรากฏว่าทานไปเจ็ดวันเนี่ย ผิวหน้าก็ดีขึ้น เห็นได้ชัดเลยว่ารูขุมขนเนี่ยกระชับแบบเล็กมากจนแทบจะไม่เหลือแล้วจ้า แล้วก็แบบพวกรอยดำเนี่ยนะ ก็คือลดลงขาวกระจ่างใสขึ้น จนหมดไปหนึ่งกล่อง คือมีแต่เพื่อนๆทักว่าน้ำไปทำอะไรมา ทำไมขาวขึ้น คือขาวขึ้นจริงๆแบบว่าออร่าเด่นกว่าเพื่อนๆเลยอะไรอย่างนี้ วันนี้น้ำก็จะมาเฉลยแล้วนะจ๊ะว่าคอลลาเจนตัวนั้นคืออะไร มันคือตัวนี้เลยค่ะ นี่ มันคือซากุระกลูต้าคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมนะ ซึ่งว่า เอ่อ คอลลาเจนเนี่ยมีปริมาณที่สูงมาก จากท้องตลาดใช่ไหมคะ แต่ว่า อย.ก็รับประกันมาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ มี อย.ตรงนี้ อ่ะ ให้ดู แล้วนี่ก็เป็นรางวัลที่การันตีคุณภาพของเขานะคะว่าคุณภาพของเขาเนี่ยเยี่ยมมากๆเลย ซึ่งจะบอกว่าซากุระกลูต้าคอลลาเจนตรงนี้เนี่ยแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปเลยนะ เพราะว่าเขาจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่า แอลซิสเทอีน คือมันจำเป็นมากว่าถ้าคอลลาเจนกลูต้าไม่มีสารตรงนี้มันก็ขาวได้ยากปะ ซึ่งแบบ น้อยรายนะในประเทศไทยที่จะมีสารตัวนี้ ซึ่งซากุระตัวนี้มีจ้า และที่สำคัญนะเขาก็ยังมี แอลกลูตาไทโอน แล้วก็มีวิตามินซีด้วย คือแบบจะบอกว่ารับประทานแค่ซองเดียวพร้อมค่ะ ไม่ต้องแบบไปหายุ่งยากแยกนู่นแยกนี่ใช่ไหม อันนี้คือในหนึ่งซองข้างในมันจะเป็นงี้ ครบเลย ซึ่งจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีสิบห้าซองใช่ปะ แล้วเขาจะมีปริมาณเยอะมาก หมายความว่าเราสามารถรับประทานหนึ่งซองเนี่ยอยู่ได้ไปเลยสองวัน หรือสำหรับคนที่เร่งขาวนะ ก็ทานได้เนาะ วันละหนึ่งซองไปเลยก็จะขาวมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่า และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ ของเขาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าไตรเปปไทด์ จะเล็กกว่าเปปไทด์ปกติเนี่ยสิบเท่า หมายความว่ามันดูดซึมได้ดีมากๆเลย เดี๋ยวเราจะ ชงให้ดูดีกว่าว่าเป็นยังไง บาย กลิ่นมันก็ หอมนะ เหมือนแบบคล้ายๆกลิ่นโยโย่อะไรเงี้ย ผงจะเป็นสีชมพู เห็นไหมว่ามัน เยอะมากจริงๆ ซองเบลเลอร์เลยจ้า แล้วก็เติมน้ำ น้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้ แต่ว่าถ้าเราใส่ในน้ำเย็นใช่ไหม ก็จะเหมือนกับว่าเราดื่มน้ำผลไม้อะ กะประมาณ หนึ่งร้อยถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะจ๊ะ แล้วก็ มันละลายง่ายมากเลยนะคะเนี่ย แบบนิดเดียวเอง เพราะว่าคอลลาเจนตัวเก่าๆที่น้ำเคยกินมาคือแบบมันเป็นฟองอ่ะ มันเป็นก้อนๆเนาะ เวลากินมันก็แบบไม่ค่อยโอปะ เนี่ยดูดิ โอเคแล้วอะดู เห็นไหมมันแตกตัวง่ายมากแล้วแบบมันใสมาก ซึ่ง มันดียังไงรู้ไหม ใสแบบเนี้ยคือมันแบบ ดูดซึมได้ง่ายอะ ง่ายกว่าคอลลาเจนทั่วไปนะคะ กลิ่นหอมมากขอบอก มาเดี๋ยวดื่มให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง นิดนึง อ่าแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ตอนนี้เขามีวางขายทั่วประเทศแล้วนะจ๊ะ ก็หาซื้อได้ตาม Union Mall นะ The Mall บางกะปิก็มี หรือว่าเป็นร้านขายยาใหญ่ๆนะคะ อ่า หรือว่าถ้าใครสนใจอยากจะเข้ามาดูตอนนี้เลยนะ ก็เข้าไปที่แฟนเพจ Sakura Universe ได้เลยค่ะ อ่า เดี๋ยวจะดื่มให้ดู หมดแล้ว แค่นี้ดื่มง่ายมาก จะบอกว่ารสชาติอร่อยกว่าน้ำผลไม้ นะ แล้วก็เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ แล้วก็อยากขาวมีออร่าแบบสาวๆ สมัยนี้นะคะ ตัวนี้ก็ขายดีมาก อ่ะ พี่หญิงแย้เขาก็ทานอยู่นะตัวนี้ ก็ไปหาซื้อได้เลยนะคะ ตามร้านต่างๆ มีวางขายทั่วประเทศแล้ว อ่า แล้วเดี๋ยววันหลังมีอะไรดีๆอีกก็จะเอามาฝากกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย